อ้าวครับวันนี้สายบันเทิงมาขอสัมภาษณ์นะครับ สาวไหนดีเนี่ยสาวแห่งเมืองแห่งช่องเพียวโปรดักชั่นครับวันนี้ ทุกวันนี้เป็นไงบ้างครับไม่ได้ค่อยเห็นหน้าจอเลย
ปกติข่าวอยู่แต่บ้านไม่ได้ไปไหน
แล้วช่วงนี้ทำอะไรอยู่
ก็ไปเต้น To be number one ค่ะ เป็นสาวเต้น
ไอ้เหี้ยเป็นสาวทีวีทั้งวัน
ใช่ค่ะ
ได้แข่งขันบ้างหรือยัง
แข่งแล้วแต่เราไปแล้วระดับภาคแข่งที่โคราชค่ะ
แข่งที่โคราชเหรอ เป้าหมายคืออันดับหนึ่งไหม
อันดับหนึ่งอยู่แล้วค่ะ
ใครเป็นอาจารย์สอนครับ
โคอยู่กรุงเทพมาสอน
ครูอยู่กรุงเทพเลยเหรอ เอามีอะไรฝากกับ แฟนคลับหน่อย
ก็ติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สายบันเทิง
ก็ติดตามสายบันเทิงนะคะ
กดไลค์ด้วย
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ
เดี๋ยว <laughs>